ละมิง หนูขึ้นไปข้างบนก่อนนะลูกไป
อืม
บอย นี่คุณออกมาจากคุกแล้วเหรอ
บ้า เอ้ย นี่จำกันได้ด้วยเหรอ เท่าที่ฉันจำได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเธอวิ่งหนีฉันไปไม่หันกลับมามองเลยนะ แล้วเด็กคนนั้นนี่อะไร ไปมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันว่าฉันติดคุกสิบปีนะแต่เด็กคนนั้นน่าจะอายุไม่ต่ำกว่าสิบปี
นี่นายต้องการอะไรอ่ะ
เงินไง และถ้าเธอไม่ให้เงินฉันนะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนเลย ว่าเธอเนี่ย เคยเป็นโจร มีคดีติดตัวก็ตั้งมากมาย ไง อืม เดี๋ยวดิ
ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าพัน เป็นเงินเก็บของฉันทั้งหมด นายเอาไปเลยแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันและลูกได้แล้ว
ห้าพัน ทำไมมันน้อยจังวะ นี่กูติดคุกไปตั้งหลายปีนะเว้ยนี่มึงมีเงินเก็บแค่นี้เหรอวะ ห้าพันเนี่ย เก็บไปซื้อนมให้ลูกเหอะกูไปบอกทุกคนตอนนี้แหละ ทุกคนครับอีอีผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันเป็นโจรนะทุกคนผมจะประกาศให้รู้ไปเลยโจรแก๊งเดียวกับผมเลย อีนี่เนี่ย มีคดีติดตัวมาตั้งมากมายแล้วครับเคยติดคุกด้วยนะ นี่แก๊งเดียวกันเลย แล้วลูกมันเนี่ย ไม่ใช่ลูกแท้ๆเออ มันเกาะเด็กๆเอาเด็กมาหาเงินเนี่ยอีเนี่ย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะบอย
ทำไมอ่ะกูพูดจริงคุณไม่เชื่อใช่ไหมนี่นี่ดูทุกคนทุกคนนี่นี่ดูดูดู นี่ครับแก๊งเดียวกันเลยอีเนี่ยนี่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  <laughs> ถือว่าหายกันกับที่มึงทิ้งกูนะ
คุณชบาครับ คุณทำผิดตามสัญญา ทางเราต้องเรียกร้องความเสียหายจากคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะคุณเมยค่ะฟังฉันอธิบายก่อนนะคะคุณเมย
คุณชบาคะคุณมีอะไรเนี่ยคุณคุยกับเลขาของฉันได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ คือ ฉันไม่มีเงินที่จะให้พวกคุณหรอกนะคะ ฉันไม่รู้ว่า ฉันจะชดใช้ค่าเสียหายพวกคุณยังไงอะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณค่ะคุณจะไปขายบ้านขายรถหรือจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือรับผิดชอบเรื่องที่คุณโกหกนะคะ คุณกลับไปอ่านสัญญาให้ดี คุณจะได้รู้ค่ะว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันไม่ได้ใจร้ายเลย
คุณเมย คุณเมยคะ เธอโดนแม่แท้ๆของเธอทิ้งมาครั้งหนึ่งแล้ว ฉันจะไม่ใจร้ายทิ้งเธอเป็นครั้งที่สองหรอกนะ
มีอะไรอีกคะ แล้วใครเป็นคนบอกคุณว่าฉันอยู่ที่นี่
คุณเมย์คะ ละมิงลูกสาวฉันเขาชอบคุณมาก เขาพูดถึงคุณตลอดเลยอะ ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากขอได้ไหมคะ คุณช่วยรับละมิงเป็นลูกบุญธรรมของคุณได้ไหม
คุณพูดเพ้อเจ้ออะไรคะ และมิงเขาเป็นเด็กที่น่ารักก็จริง แต่การที่คุณมาพูดมาทำแบบนี้คุณคิดว่าฉันจะยกฟ้องคุณเหรอ ไม่มีทางค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เมื่อสิบปีก่อนคุณทิ้งเด็กไว้ในห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ไงคะ ตอนนั้นฉันยังเด็กอะค่ะ ฉันไม่มีความพร้อม ฉันกลัวไปหมดเลยอะ ฉันกลัวจริงๆนะคะ
ฉันไม่โกรธคุณหรอกนะคะ ฉันต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำ ที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสเป็นแม่คุณ
คุณชบาคะ คุณเป็นอะไรอะ
คุณเหมยคะ ฉันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ฉันอยากจะขอให้คุณ อยู่เคียงข้างละมิงแทนฉันได้ไหมคะ
ฉันรู้แล้วค่ะ ฉันรู้เหตุผลทุกอย่าง เรื่องที่คุณโกหก ที่คุณทำไปแบบนั้นน่ะ ก็เป็นเพราะว่า คุณอยากหาคนมาดูแลละมิงตอนที่คุณไม่อยู่ใช่ไหมอะ
ฉันขอโทษนะคะคุณเหมย แต่ช่วยดูแลเขาทีนะคะ ฉันขอร้อง
ฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลเขาเป็นอย่างดี ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่หนี ฉันไม่ทิ้งเขาอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ละมิง
แม่ได้ยินเสียงหนูไหม หนูยังเล่นเพลงเดิมที่แม่ชอบอยู่นะคะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะเป็นเด็กดี